อัปเดตเงินฝากเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 นะครับว่าฝากประจำตอนนี้อะไรน่าสนใจนะครับ จากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจ .com นะครับผมต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจ .com ด้วยที่ให้ข้อมูลนี้มานะครับ เป็นข่าวที่น่าสนใจมากเลยนะ นี่ครับเขาทำกราฟิกไว้แล้วนะครับ ซึ่งสังเกตนะครับว่าทางกรุงไทยเนี่ยมีแผน KTB Zero Tax Max ให้ดอกเบี้ยนะครับ 2.65% ส่วนที่อื่นครับอย่างเช่นกรุงศรีก็ให้สูงสุด 2.35 ไทยเครดิตให้ 2.20 UOB 2.15 ไทยพาณิชย์ 2.35 กรุงเทพ 2.15 และออมสิน 1.90 อันนี้จ่ายดอกเบี้ยสูงปลอดภาษีนะครับ ทีนี้ผมอยากให้มาดูตรงนี้ครับว่าอย่างเงื่อนไขของการฝากประจำเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างเช่นตัวกรุงไทยนะครับ แบบ 24 เดือนนะครับ ก็จะให้ดอกเบี้ย 2.40% ต่อปีนะครับ เขาก็จะมีวงเงินฝากขั้นต่ำสูงสุด 1,000 ถึง 25,000 ส่วน 36 เดือนและ 48 เดือนนะครับ ก็จะให้ดอกเบี้ย 2.65% ต่อปีนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มีวงเงินฝากขั้นต่ำสูงสุด 1,000 ถึง 16,500 นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเงื่อนไขของการฝากประจำ มันมีข้อกำหนดตรงนี้ครับ มันมีเงื่อนไขตรงนี้เล็กนิดหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านพิจารณานะครับ หากท่านมีเงินจำนวนมากๆ ท่านอยากจะเอาเงินที่เย็นๆเนี่ยที่ท่านไม่ได้เอาไปลงทุนเนี่ยเอามาไว้ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่หากท่านคิดว่าทางธนาคารปลอดภัยให้ดอกเบี้ยสูงแล้ว อยากให้ท่านดูโครงการนี้ครับ ผมเลือกมา2โครงการที่น่าสนใจ เงินท่านปลอดภัยแน่นอนครับ เพราะว่าได้รับการรับรองจากทางราชการนะครับ ก็คือทางคปภ.แล้วก็มีกองทุนประกันชีวิตด้วยนะครับแน่นอนครับแผนนี้เป็นประกันชีวิตแบบออมทรัพย์จาก 2 บริษัท อันแรกครับทีไลฟ์ประกันชีวิต ซึ่งเป็นแผน 2 ปีเท่านั้นนะครับ 2 ปีก็เทียบเท่ากับการฝากประจำ 24 เดือน ซึ่งอันนี้ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างโอเคเลยก็คือค่า IRR อยู่ที่ 2.20 นะครับ แผนนี้นะครับเพิ่งเปิดตัววันที่ 6 กุมภาพันธ์และจะสิ้นสุดวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ ก็คือเปิดในช่วงระยะเวลาสั้นๆ และมีเพดานนะครับรับเพียงแค่100 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งหากอันใดอันหนึ่งถึงก่อนก็จะปิดรับทันที ดังนั้นมีเวลาจำกัดมากๆที่หากท่านอยากจะออมสั้นๆเพียงแค่ 2 ปี แต่ได้ผลตอบแทน IRR 2.20 แผนนี้ตอบโจทย์ครับผม แผนนี้นะครับมีจำนวนเงินประกันภัยขั้นต่ำนะครับ1 ล้านบาทนะทุก 1 ล้านบาทนะครับก็จะได้รับส่วนลดเบี้ยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูและผลตอบแทนนะครับให้ทุกๆ 6 เดือนอยู่ที่ 0.5% ทุกๆ 6 เดือนนะแล้วก็แน่นอนมันมีส่วนลดนะครับ1 ล้านบาทท่านไม่ต้องจ่ายเต็ม นี่คือตัวอย่างนะครับชำระเบี้ยเพียงแค่ครั้งเดียวนะ ดังนั้นนะครับท่านก็จะจบปัญหาเรื่องการลืมฝากลืมอะไรก็ตามนะครับ ที่ต้องฝากประจำอยู่เรื่อยๆนะครับ แผนนี้นะชำระเบี้ยเพียงแค่ครั้งเดียวในปีแรกนะครับ แล้วก็รอไปเลยครับ 2 ปีนะครับ ได้ผลตอบแทนทุกๆ 6 เดือนนะ ก็คือ 0.5 0.5 0.5 และปีสุดท้ายนะครับ ปีที่ 2 สิ้นสุดสัญญาครับ รับเงินคืน 100% ของทุนประกันนะครับ แล้วก็ผลตอบแทนในงวดสุดท้ายนะครับผมอยากจะเห็นดูตรงนี้ครับผมก็คือจำนวนเงินประกันภัยนะตัวอย่าง 1 ล้านบาท ท่านชำระเบี้ยเพียงแค่ 976,800 บาทเท่านั้น ดังนั้นท่านได้ส่วนลดตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือท่านไม่ต้องจ่ายเต็ม 1 ล้าน และได้รับผลตอบแทน 1 ล้านบาทก็คือ 0.5% ก็เท่ากับ 5,000 บาทนะครับจำนวน 4 ครั้งเท่ากับ 20,000 บาทนะ และมีความคุ้มครองชีวิตด้วยนะครับใน 2 ปีนี้นะครับ ก็จะคุ้มครองชีวิต 110% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย 1 ล้านบาทก็คือ 1,100,000 บาทนั่นเองนะครับ ลองมาดูกันครับว่าในส่วนลดนะครับก็คือส่วนลดที่ท่านชำระเบี้ยนะครับ1ล้านบาทท่านไม่ต้องจ่ายเต็ม ท่านได้รับส่วนลดแล้วบวกกับผลประโยชน์ที่ได้รับนะครับหักแล้วนะครับ ผลประโยชน์รวมมากกว่าเบี้ยที่ชำระนะครับ ก็คือ 43,200 บาท ดีไหมดีไหมครับ 43,200 นะครับ 2 ปีง่ายๆมีความคุ้มครองชีวิตซึ่งมันง่ายมากนะครับในการทำแผนนี้ แผนนี้นะครับสมัครง่ายไม่ยุ่งยากไม่ต้องตรวจสุขภาพนะครับ ตามเงื่อนไขนะครับ หากท่านอายุ 66-75 ปีนะครับ ท่านจะต้องมีการตอบคำถามสุขภาพเล็กน้อยอย่างสั้นนะครับ อีกโครงการหนึ่งนะครับที่ผมอยากแนะนำก็คือแผนเอิร์น 3/1 ของบริษัท Rabbit Life นะครับ แผนนี้เข้าใจง่ายมากเลยครับ ก็คือแผนนี้สัญญา 3 ปีนะครับ 3 ปีนะครับ เทียบเท่ากับการฝากประจำ 36 เดือนนะครับ 36 เดือนนะ นี่ 36 เดือนของทางกรุงไทยนะ เขาให้ 2.65 นะ แต่ของทาง Rabbit Life ให้ 2.75 ซึ่งมากกว่านะครับ และความยุ่งยากก็น้อยกว่าด้วยนะครับ ก็คือง่ายๆเลยครับ แผนนี้เข้าใจง่ายมาก คือรับเงินคืน 2.75% ในทุกๆ สิ้นปีกรมธรรม์นั่นเองนะครับ คือรับ3ครั้ง 1 2 3 ส่วนในปีสุดท้ายนะครับ ท่านก็ได้รับเงินคืนครบสัญญาพร้อมกับผลตอบแทน 102.75% และนี่คือตัวอย่างตารางผลประโยชน์และความคุ้มครองนะครับ ตัวอย่างนะครับชำระเบี้ยเพียงแค่ครั้งเดียว 1 ล้านบาทนะครับจำนวนเงินเอาประกันภัย 1 ล้านบาทก็คือเบี้ยเท่ากับทุนนั่นเองนะครับก็คือได้รับปีละ 27,500 นะครับ ก็คือ 2.75% จำนวน 3 ครั้งนะครับ รวมทั้งหมด 3 ครั้ง 82,500 บาท ซึ่งถือว่าสูงมากเลยนะครับ เกือบแสนเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เนื่องจากมันเป็นประกันชีวิต มันจึงมีความคุ้มครองชีวิตในช่วง 3 ปีที่กรมธรรม์มีความคุ้มครองอยู่นะครับ ก็คือ 105% เท่ากับ 1,50,000 บาทนั่นเอง แผนนี้นะครับทำง่ายมากนะครับ อายุ 30 วันขึ้นไปจนถึงอายุ 80 ปีก็ทำได้นะครับจำนวนเงินเอาประกันภัยขั้นต่ำนะครับ 200,000 บาทนะครับ หากท่านอายุ 30 วันถึง 65 ปี ไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพนะครับ แต่หากท่านอายุ 66 ถึง 80 ปี ไม่ต้องตรวจสุขภาพเช่นกัน แต่ว่าจะมีการตอบคำถามสุขภาพอย่างสั้นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมแนะนำไป 2 แผนนะครับ ซึ่งมีผลประโยชน์มากกว่าการฝากประจำอีก และแถมมีความคุ้มครองชีวิต และที่สำคัญนะครับ ผลตอบแทนของฝั่งประกันชีวิต ไม่ต้องถูกไปคำนวณเรื่องภาษีใดๆนะครับ ได้รับการยกเว้นนะครับดังนั้นสบายใจได้เลย ดังนั้นนะครับ หากท่านมีเงินที่ไม่ได้เอาไปลงทุนอะไร เป็นเงินเย็นที่เก็บไว้นะครับ อยู่ในธนาคารนอนนิ่งๆ ท่านลองพิจารณาดูนะครับว่า ตอนนี้ท่านควรจะโยกเงินไปไว้ที่ไหนดี จะไว้ที่ธนาคารฝากประจำที่เดิมไหม หรือจะโยกมาที่แผนประกันชีวิตโครงการพิเศษที่มีระยะเวลาจำกัดนี้นะครับ ซึ่งผมก็คัดมาแล้ว 2/1 2 ปีของทีไลฟ์ประกันชีวิตนะครับ ในเครือกลุ่มธนชาตและแบบเอิร์น 3/1 ของ Rabbit Life นะครับ ซึ่งให้ผลตอบแทนสูงสุด 2.75% และ 200,000 บาทก็ทำได้แล้ว ท่านลองพิจารณาดูนะครับ หากท่านสนใจนะครับ โทรมาหาผมได้เลยนะครับ โทร 086-689-6894 หรือทักไลน์นะครับ ไลน์ @อิสระ724 นะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยท่านวางแผนนะครับว่าหากท่านมีเงินเท่านี้ ท่านจะได้รับผลตอบแทนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะทำข้อเสนอไปให้ดู อย่าลืมโทรมา อย่าลืมทักไลน์มาหาผมนะครับ ขอบคุณมากครับที่มารับชมครับ สวัสดีครับ